ทำอะไรไอพี่ทำอะไร
อ่า
เนาะไอพี่ทำอะไร
ไปป่าแล้ว
ไหน
ไปป่าหมอ
นี่ได้ปลาหมอเพื่อนๆเมื่อวานตื่นฝนตกใช่ไหม
ใช่
ฝนตก ได้ปลาหมอให้น้องดูดิ นี่ปลาอะไร จับไม่ได้นะ ปลาอะไร
แม่ลายมันเหมือนปลาตะโจนะ
ลายมันเหมือนปลาชะโด ใช่มันจะทรงแบบนี้นี่ปลาหมอเมื่อคืนวานซืนฝนตก
ตอนที่มันอยู่ในน้ำอ่ะ
แล้วมันขึ้นมาตรงสนามหญ้าตรงนี้ไง เพราะหลังบ้านแม่จะเป็นสระเป็นเป็นคลองแล้วข้างหน้าก็เป็นสระ
มันมาจับสวรรค์ จะเอาไปปล่อยหรือว่าเอาไปเล่น
ปลาก็ เอาไปปล่อยเอาไปปล่อยมันก็ออกมาอยู่ดี ให้น้องดู เมื่อกี้ใครตีลังกา <laughs> เมื่อกี้ใครตีลังกา <laughs> อ่าเดี๋ยวเราไปปล่อยกันนะเพื่อนๆฝากกดอะไร
กดไลค์
พี่ปีฝากเพื่อนๆอะไร
กดแชร์
กดติดตามช่องแม่เป็นน้องปีใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบายก่อน <laughs>